ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่อง อยู่ๆฉันก็มาเป็นภรรยาของท่านจอมพล ตอนที่ 204-206 นะครับก็ผมต้องขอขอบคุณแบบผู้แปลนั่นก็คือ Fina มังงะสบายด้วยนะครับ ที่แปลมังงะดีๆพ่อชมเนาะแล้วก็ใครอยากได้กล่องใครเนี่ย ก็สามารถอ่านได้ที่เพจนี้แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็โอเคครับ อย่าดีเราชักเยครับผม ไปกันเลย ท่านจอมพล มูจินโร ลืมไปแล้วเหรอว่าเจ้าเป็นใคร อย่าคิดทำร้ายมูหยวนอีกเด็ดขาด ถ้าหากมีครั้งที่สองข้าจะไล่เจ้ากลับบ้านเกิดของเจ้าซะ ท่านจอมพลเข้าใจผิดแล้ว มันก็แค่อุบัติเหตุเอง ข้าไม่สนว่าเจ้าจะตั้งใจหรือไม่ ถ้าหากมูหยวนเจ็บข้าจะจัดการคนที่ทำร้ายนางอย่างสาสม ท่านจอมพล หากอยู่ที่นี่แล้วไม่สบายใจก็กลับบ้านเจ้าไปซะ เจ้าเองก็รู้ดีแก่ใจ หากไม่ใช้กลอุบายเจ้าก็คงไม่สามารถแต่งเข้ามาในตระกูลหลิงพร้อมพี่สาวของเจ้าได้หรอก ข้าเห็นแก่หน้าตระกูลมูถึงไม่ได้ไล่เจ้าออกไปจากตระกูลของข้า ฉะนั้นหากจะทำอะไรควรใช้สมองคิดดูให้ดี ยอดรักข้าเอง เจ้ามาได้ยังไง ที่นี่มีแต่คนคอยจับตามองอยู่ตลอดเวลา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หยุดร้องไห้ได้แล้วนะคนดี หน้าเจ้าเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย ระวังหน่อยสิ หากใครเห็นเข้าเราทั้งคู่ได้จบเหแน่ เขาไม่สนใจเจ้าเลยสักนิด เหตุใดเจ้าไม่ปล่อยเขาไปล่ะ พวกเราก็มีร้านเป็นของตัวเอง แค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตของเราทั้งคู่มีความสุขแล้วเนาะ ฮะ กำไรที่ได้จากขายยายังไม่พอที่จะซื้อชุดสวยให้ข้าใส่ได้เลย หากเจ้าแต่งงานกับข้า ข้าสัญญาว่าข้าจะตั้งใจทำงานให้หนักขึ้น ข้าจะรักและดูแลเจ้าไปตลอดชีวิตเลย ไม่เจอกันตั้งหลายวัน ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน ข้าจะรอเจ้าที่ห้อง 3011 เนาะ มาม่าคนดี จินโร หลังจากที่กลับมาจากห้องครัว ดูท่าทางเจ้าเปลี่ยนไปนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คงเป็นเพราะลมบนดาดฟ้าเลยทำให้ข้าปวดหัวเจ้าค่ะ งั้นหรือ ถ้าหากเจ้ารู้สึกไม่ค่อยสบายก็กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ ขอบคุณเจ้าค่ะท่านย่า ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ นี่แค่งานเลี้ยงคืนแรกก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะเจ้าค่ะ นอกจากมีคนชั่วคอยจ้องจะทำร้ายคุณหนู เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครมารังแกได้ง่ายๆ ใช่เจ้าค่ะ เพราะคุณหนูของข้าฉลาดหลักแหลมที่สุดเลย แต่ถึงยังไงในตอนนั้นดูอันตรายมากๆ โจ๊กถ้วยนั้นเกือบลวกมือคุณหนูแล้ว ต้องขอบคุณเขาคนนั้นจริงๆ ใช่แล้ว ข้าต้องไปหาเด็กเสิร์ฟคนนั้นเพื่อดูอาการบาดเจ็บของเขาสักหน่อย งั้นข้าไปด้วยเจ้าค่ะ เอ้าคุณหนูซูเซียน ฮ่าฮ่าจะไปไหนกันหรอ นั่นอะไร ก็ชุดสำหรับงานเลี้ยงไงล่ะเจ้าคะ ท่านเจ้าเมืองอยากให้เราแต่งตัวให้ดีที่สุด เขาก็เลยมาให้คุณพี่ช่วยเลือกให้เจ้าค่ะ ชุดนี้ดีไหม หรือว่าชุดนี้ดี ชุดสีแดงเหมือนไฟ ชุดสีขาวบอบบางเหมือนหิมะ เข้ากับอารมณ์ที่แตกต่างของเจ้า แต่ว่าอะไรเจ้าคะ ชุดนี้เหมาะกับเจ้ามากกว่านะ หิมะขาวที่ถูกชายผู้เป็นที่รักปฏิเสธ แต่สุดท้ายเขาพบว่าหิมะขาวนั้นช่างมีเสน่ห์และยากที่จะลืมได้ คุณพี่กำลังพูดถึงเจียงเฉิง ข้าแค่จะบอกว่าสักวันเจ้าอาจจะพบกับคนของใจอีกครั้งก็ได้นะ แน่นอนเจ้าค่ะ แล้วชุดของคุณพี่ล่ะเจ้าคะ เป็นความลับจ้า หา คุณพี่มีความลับกับข้าเหรอ แต่ไม่ว่าคุณพี่จะใส่ชุดอะไร พี่ชายของข้าก็ชอบมันทั้งนั้นแหละ แปลกจัง ทำไมคุณพี่สะใภ้ยังไม่มาอีกนะ ยุนยุนล่ะ น้องก็ยังหาคุณพี่สะใภ้ไม่เจอเลยเจ้าค่ะ ท่านจอมพล ท่านจอมพลหลิงขอรับ ข้ามีบางอย่างจะให้ท่าน อะไรหรอ มีพี่สาวแปลกหน้าให้ข้านำสิ่งนี้มามอบให้แก่ท่านขอรับ พี่สาวแปลกเนาะ ข้าอยู่ในจินตนาการ คืนนี้เจ้าจะสามารถหาข้าเจอไหมนะ ยอดรักหยุนหยุนของข้า เจ้าอยากจะให้ข้าประหลาดใจอีกกี่ครั้งกันนะ งั้นเรามาทำข้อแลกเปลี่ยนกันไหม พี่สาวข้าส่งกระดาษให้เขาเรียบร้อยแล้วนะขอรับ ชูเบาเสียงลงหน่อยเจ้ากำลังเปิดโปงพี่นะ เจอแล้ว เจ้าขี้โกง เจ้าต้องโทษความประมาทของตัวเอง งั้นข้าไปก่อนนะขอรับ ข้าก็แค่อยากจะพบเจ้าเร็วๆก็เท่านั้นเอง พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ เจ้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน อ๋อ ก็ข้าเดินตามหาพี่สะใภ้แล้วเมื่อครู่เหมือนจะเห็นแวบๆแล้วก็หายไปเลยเดินตามมา งั้นพวกเจ้าก็คุยกันเถอะ พี่ใหญ่คงคิดว่าข้าต้องมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับพี่สะใภ้แน่ๆเลย จะโทษใครได้ล่ะ ก็เจ้ามัวแต่มองหาข้าไม่ได้ตามหาเจ้าชายรูปงามนี่นะ คุณพี่ก็ใครคือเจ้าชายรูปงามของข้ากันละเจ้าคะ เจ้าชายรูปงามมีอยู่จริงๆด้วย อู่โม่หลาน ก็ตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยเลยนะครับ หากใครค้างคาใจหรือว่าอยากดูต่อเนี่ยก็สามารถดูคลิปที่หน้านี้ได้เลยนะครับผมจะแปะไว้ให้แล้วเนาะ ก็ถ้ามีตอนใหม่มาเมื่อไหร่ก็จะมีนะครับ ก็โอเคครับบ๊ายบายทุกคนนะครับจุ๊บ